นะครับคล้ายๆซีฟู้ด มาครับคำแรกครับ อืมอืม อืมจัดไปครับ เมนูพิเศษครับ เป็นเป็ดนะฮะ นี่ครับมาดูครับใกล้ๆ มันจะกินนานครับ นี่ครับฉีกแบบนี้ฮะ นี่ น้ำพริกครับอ่าน้ำจิ้มครับไม่ใช่น้ำพริกอ่า น้ำจิ้มอันนี้ของเขานะครับคล้ายๆซีฟู้ด มาครับคำแรกครับ เป็ดนุ่มมาก เป็ดนุ่มมากฮะ อร่อย นี่ฮะสักคำฮะเดี๋ยวก็คำนี้ จะดูฮะ แล้วก็ มาใกล้ครับ นี่ครับ เอาแบบนี้ครับน้ำราดครับ นี่ น้ำจิ้มครับราดไปเลยแบบนี้ วันนี้มี ลูกสาวฮะ พากดูการ์ตูนอยู่ด้วย นี่ครับ อืมจัดไปครับ เป็ดนุ่มมากครับน้ำจิ้มแซ่บ สุดยอด ตายไปไม่เสียชาติเกิดนะ <laughs> เห็นดึงรอทั้ง อย่างนี้เลย อืม มาครับ อร่อยมาก ข้าวเหนียวตามครับ นี่ครับคอเป็ด อืมชิมคอเป็ดนะคอหั่น นุ่ม โอ้โห เลือกชิ้นไม่ถูกครับทางไหนก็ไม่ได้ชิ้นเหมาะๆนี่ครับจุ่มน้ำเป็ดครับ นี่น้ำเป็ดนะน้ำต้มเป็ดนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม นี่ นะครับ คำครับ กวาลากวาลา นี่หนังเป็ดครับล้วนๆ ใครที่เป็นเกานี่ร้องไห้นะฮะ อ่า มาครับ ลาด้วยคำนี้ครับผม โอเคครับผมสุดยอดครับ